กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวฟีฟายกันทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่วาดรูปตามคำขอมากันเยอะแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นคิวของ ฟีฟายกันบ้างนะครับทุกคน เอาละครับ ฟีฟายชุดนี้ก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับ เป็นชุดแข่งของประเทศไทยนะครับ เท่าที่ผมรู้มาน่าจะเป็นชุดชุดฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ฟอร์ซอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะใส่เป็น หน้ากากคาบุกิให้กับชุดนี้นะ เอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับช่วงวาดรูปตามคำขอผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับ โดยการวาดรูปฟีฟายไปก่อนสักประมาณ สองสาม คลิปแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าห่างหายกันไปนานแล้วนะ เพื่อนๆที่ขอกันเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทิ้ง ระยะห่างกันสักพัก ห่างกันสักพักนะครับทุกคนอดใจรอกันสักพักนะครับ เดี๋ยวผมวาดให้แน่นอนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ขอตัวละครอื่นๆเข้ามานะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามง่ายนิดเดียวครับ คลิปนี้ดูคลิปผมไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยนะครับ เป็น ผมจะวาดให้มันดูง่ายๆนะครับ ทุกคนเพื่อให้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตาม จะสามารถวาดได้ง่ายนะ ก็ดูคลิปผมไปเลยนะครับ ตัวก็จะไม่เต็มนะครับ แต่ละคลิปของผมก็จะได้แค่ครึ่งตัวนะครับ ถ้าจะเป็นตัวเต็มก็คงต้องวาด แนวตั้งนะทุกคน ก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ ผมจะลองวาดดูนะ จะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามแล้วกัน
I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, now Me show you my bed, yeah. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion, beyond you like
เสร็จแล้วเราก็จะลบลายเส้นเดิมออกแล้วก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะไปลงสีกันเลยนะทุกคน สำหรับการลงสีก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ อัดตอนที่ผมระบายสีนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถระบายได้ตาม ตามสีที่ผมระบายเลยนะ ก็มีสีแดง สีดำ แล้วก็สีส้มนะครับ โอ้ลืมไปมีสีเหลืองด้วยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟีฟายชุด ฟีนิกซ์ฟอร์ซ ในรูปแบบคาบุกินะครับผม คลิปหน้าอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ ก็จะเป็นคลิปของ Free Fire เช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห อย่างเท่เลยครับ
ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคน
คน